โดนแล้วพี่น้องนะครับ ถ่ายบ่ทันนะครับ <laughs> บ่ได้เปิดฮอดกล้องไปแล้วครับ ถืกแล้วยังเปิด โอ้ย หน่วยเดียว ปลานิลครับ อ้าว ได้แล้ว นี่นะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม ผู้ติดตามนะครับ ช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ มื้อนี้ออกหมายปลานิลคือเก่านะครับ พี่น้อง มาเจาะปลานิลหลุมนะครับ ครับ หลุมปลา มีสองหลุมนะครับ เมื่อวานนี้เห็นอยู่นี่นะครับ แต่ว่ายิงบ่ได้นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาแก้มืออีกนะครับ ปลามาลึกๆนะครับ นี่นะครับ มินๆเลยนะครับพี่น้อง นิดเดียว ดึงไปอีกก็หลุดละ ใส่สวยครับ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปนำคลองห้วยนี้นะครับ ติดตามชมกันต่อครับ ลองเข้าหลุมนี่เบิ่งพี่น้อง จะมีตัวไหม เป็นตัวแม่นะครับ ใส่บ่ปานใดนะครับ เป็นฝูงพี่น้อง หรือว่าบ่คันเห็นตัวใหญ่ครับ โอ้ย บ่โดนอีกแล้ว ข้าม มาเบิ่งผมพี่น้อง ปลาเข้าหลุมอยู่ แต่ว่าสิออกไปทางไหนเนาะ นี่จั่งใดสิโดน ขาดเด้นี่ ปลาขาดไปแล้ว ออกมาแล้ว บ่ยอมขึ้นนะครับ โอ้ เห็นอยู่ เลิกๆ นะครับ โดนเลยพี่น้อง ตุยเลย มาลึกๆ นะครับ ล่อง นี่นะครับ เข้าหัวพอดีครับ กะมับ แต้มที่ 2 ครับพี่น้อง ยิงพลาดไปหลายแล้วนะครับ ปลามันอยู่ลึกนะครับ เดี๋ยวมันยิงยากนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ โอ้ย น่าจะโดนพี่น้องบาดนี่ งั้นกูโดนไปหลายตัวแล้ว นี่น่าจะโดนนะครับ ลองเบิ่งกันนะ โดนจังได๋ โอ้ย พ่อลูกสองยิงจนเหงานะครับพี่น้อง บ่ได้ถนัดปลาทางนี้นะครับ แฮงอยู่ตลอด บ่ค่อยอยากสู้ปานใดนะครับ มันเคยหลุดนะครับ โอ้ย ยิง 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 ยิงหาง ยิงหาง ยิง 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 ยิงอยู่แต่ว่าอาศัยเล่นโดนๆ เอาพี่น้อง ปลาให้ปลาเมื่อยกัน ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้วครับ อันนี้มันแดงนะครับ นี่ครับ ใส่ก็ประมาณฝ่ามือนะครับ ติดเข้านี่นะพี่น้อง โอ้ ขนาดเพื่อคักๆ นะครับ แต่ยังอยากข้ามอยู่นะครับ <laughs> สุดยอดครับ เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับ แต้มที่ 3 มั้งนี่ครับ ได้ขึ้นมาอีกแต้มแล้วนะครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ ปลานิลลงมาห้วยหน่อยนะครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs> ใส่ก็สวยอยู่นะครับ เข้านี่เลยนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันอีกจักหน้อยนะครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปทอด เขาป้าเลยด้วยแบบ อ้าว ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ไซทอด เก็บแต้มตอนค่ำครับ ครับผม คลิปนี้พ่อลูกสองก็สิพาพี่น้องกลับแล้วนะครับผม พ่อลูกสองก็สิเก็บลูกดอกเก็บปืนนะครับผม แล้วก็สิพาพี่น้องกลับนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแต้มนะครับผม มื้อนี้ได้จักแต้มนะครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ นี่เป็นผลงานของมื้อนี้นะครับผม เป็นปลานิลหลุมนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลานิลหลุมนะครับผม นี่ครับ ใส่งามๆ นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลานิลหลุมเหมือนกันนะครับ ใหญ่กว่าหมู่นะครับ นี่ครับ ตัวรองๆ กันมานะครับ ก็ถือว่าไซส์หนึ่งนะครับผม ไซส์หนึ่ง ไซส์ต้มนะครับ รุ่นนี้ เพราะว่าปลาห้วยก็ห้วยบ่ใหญ่นะครับผม ก็สิประมาณรุ่นนี้นะครับผม 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม นี่นะครับ ห้วย <coughs> ครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม การยิงปลานะครับผม ได้แน่บ่ได้แน่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเก้าโตนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าได้หลายกว่าคู่มื้อนะครับ คู่มื้อก็ได้มื้อละสี่ มื้อละห้าโตนะครับ มื้อนี้ก็มีเวลาออกมา 5 โมงนะครับผม ก็มาฮอด ไปยิงฮอด 4 โมงนะครับผม ก็พอนะครับผม พอได้กับข้าวคือเก่านะครับผม ครับผม คลิปนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับผม ให้พ่อลูกสองบ้านดอนนี่เด้อครับ สำหรับคลิปหน้า ไปไสมาไสจั่งพ้อกันนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ